ดีค่ะ มาติดตามการพยากรณ์อากาศ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประจำวันที่ 10 มีนาคม พศ 2567 ค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่ออากาศในวันนี้นะคะ ได้แก่ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นปกคลุมด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน และลักษณะเช่นนี้นะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างยังคงมีพายุฤดูร้อนบางพื้นที่ โดยมีลักษณะฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ พยากรณ์อากาศ 6 โมงเช้าวันนี้ถึง 6 โมงเช้าในวันพรุ่งนี้นะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุดวันนี้คาดว่าอยู่ที่ 34-36 องศา และอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้คาดว่าอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียส ลมเป็นทิศลมตะวันออกเฉียงใต้และมีความเร็วลมอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากเกิดขึ้นในจังหวัดนครราชสีมาและบุรีรัมย์ค่ะ ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน